ເຮໂລ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งความลึกลับเนาะทุกคน ของเมืองลาว สปป ลาว สะหวันนะเขตเนาะทุกคน จะเป็นจั่งใด อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะ ก่อนอื่นเนาะ สาววอนก็ต้องขออนุญาตเนาะ เจ้าของคลิปเด้อ หรือว่าเจ้าของช่องเนาะ ไทยลาว Together เนาะ หรือว่าพี่น้องนารากรเนาะทุกคน ที่สาววอนเอาคลิปมารีแอคชั่นแบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่าง เผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลยเนาะ สาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฮู้ได้เห็นไปพร้อมๆ กันกับสาววอน ไปกันเลย Let's go.
ความลับของคนผู้ไทยครับ
เพิ่นเสด็จขึ้นมาเอง บ่ได้ว่าคนหามขึ้นมาจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นมาอยู่เอง
พระเจ้าองค์แสนครับ เหมือนกับประมาณว่าเป็นถ้ำเลย แล้วไม่แน่ใจว่าถ้ำแห่งนั้นจะเรียกว่าวัดได้ไหม ชาวผู้ไทยเรียกหนองนี้ว่าหนองทาดา เดือน 2 นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ น้ำแห่งนี้จะกลายเป็นสีแดงครับ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เขาเชื่อกันว่าถ้าน้ำยิ่งแดงมากขึ้นเท่าไหร่ ที่นี่บ้านนาเตอร์ หรือนาใต้นั่นเอง เขตเมืองวัง เมืองวีระบุรี แขวงสะหวันนะเขตครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แปลกมากๆ เพราะว่าคนผู้ไทยที่นี่ที่เมืองวีระบุรีแห่งนี้นะครับ เขามาสักการะบูชามาขอพรกันทุกๆ เดือน 3 เนี่ย เขาจะมาเดินวนรอบหนองนี้นะครับ และหนองนี้เป็นหนองที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ หนองนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง น้ำไม่ได้ไหลไปไหน น้ำยังอยู่ที่นี่ ยังนิ่งอยู่งี้ และความลึกเขาได้ลองวัดกันมาแล้วนะครับ นั่นคือเขาใช้หลอดไหมที่เราพันกันเนี่ยแหละ ผูกก้อนหินลงไปในหนองนี้ ยังไม่ถึงก้นเลย เขาวัดกันถึง 7 หลอดถึงจะถึงก้นนั้นนะฮะ ซึ่งมันไม่รู้เลยนะฮะว่าหนองนี้เกิดขึ้นมาได้ไง แต่มีความเชื่อที่เขาสืบต่อกันมาจากอดีตครับ ว่าหนองแห่งนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ย น้ำใสมาก สีเขียวมาก แต่ทุกๆ เดือน 3 ของลาว เดือน 2 นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ น้ำแห่งนี้จะกลายเป็นสีแดงครับ ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่เขาเชื่อกันว่าถ้าน้ำยิ่งแดงมากขึ้นเท่าไหร่ ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แห่งนี้จะมีมากขึ้น เขาบอกว่าการทำไร่ทำนาจะอุดมสมบูรณ์ และปีนั้นก็จะผลผลิตได้มากขึ้น นั่นคือการคาดคะเนหรือการคาดเดา แล้วก็จะเห็นว่า ณ หนองแห่งนี้ ทุกๆ คนของชาวภูไทยเขาจะรู้กันครับว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าคนอื่นภายในข้างนอกแขวงอื่นๆ หรือเมืองอื่นๆ ไม่ทราบเลยครับ การเข้ามาที่ สปป. ลาว ในแต่ละที่แต่ละแขวงแต่ละเมือง จะมีวิถีชาวบ้านที่เขายังคงอยู่และสืบมาจากอดีต แล้วก็มีการเล่าสู่จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นะ วันวันหนึ่ง เย็นวันหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมาเล่าให้กับชาวต่างชาติ หรือคนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนในพื้นที่ได้เล่าให้ฟังนะฮะ แล้วเราได้รับทราบมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ จากคนชาวภูไทนี่เองได้เล่าความลับของชาวภูไท ที่นี่บ้านนาเตอร์หรือนาใต้นั่นเอง และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เขาจะไม่ทำร้าย ไม่ตัดไม้ แม้แต่ต้นเล็กต้นน้อยเขาจะไม่ตัดนะฮะ หรือแม้แต่ในหนองน้ำนี้ เขาก็จะไม่ลงไปหาปลา ไม่ลงไปเล่นน้ำ เพราะมีความรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือกุศโลบายอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่เราอยากจะให้อนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้นะ นั่นคือการไม่ทำร้ายป่านั่นเอง ชุมชนที่นี่เขาก็เลยยังหวงแหนวิธีการอย่างนี้อยู่นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เขาก็จะทะนุบำรุงกันช่วยกันดูแลกันครับ เราก็จะเห็นว่าต้นไม้นี่ใหญ่มากๆ ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ปี ชาวภูไทหรือชาวบ้านแถวนี้เขาก็ใช้ที่นี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็มาขอพรกันครับ เมื่อกี้พี่เขาเล่าให้ฟังครับว่ามีคนมาเคยขอพรที่นี่ครับ แล้วเขาเจอเรียกว่างูใหญ่หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบได้ มีคนเห็นหลายคนครับว่าเป็นงูใหญ่ แล้วก็เลื้อยอยู่ในหนองน้ำนี้ ซึ่งผมว่าคนมีบุญเท่านั้นมั้งที่จะเห็น เมื่อกี้เราโดรนขึ้นไปเราไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่ก็เชื่อว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ แล้วที่น่าแปลกมากๆ คือเราเดินทางมาจากในตัวเมืองขึ้นมาเนี่ยเป็นภูเขาเป็นป่าไม้ซึ่งสมบูรณ์มากๆเลย แต่มีหลุมใหญ่ๆ และมีอ่างเก็บน้ำหนองน้ำนี้อยู่ตรงกลาง และมีอยู่ที่เดียวด้วย ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่เมืองวีระบุรีนะครับ และที่นี่คือบ้านนาเตอร์นะฮะหรือนาใต้นั่นเอง พระเจ้าองค์แสนครับ พระเจ้าองค์แสนนี่เป็นมายังไง แต่ว่าผมมองเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย เหมือนกับประมาณว่าเป็นถ้ำเลย แล้วไม่แน่ใจว่าถ้ำแห่งนั้นจะเรียกว่าวัดได้ไหม เราลองเข้าไปกันครับ ว่าไปถามกันดูฮะว่า ณ ที่แห่งนั้นพระเจ้าองค์แสนเนี่ยมีความสำคัญยังไง มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับ โอ้ย สบายดี
ເຈົ້າ.
วันนี้ผมมาเจอในบ้านครับ ในบ้านนาเตอร์นะฮะ
ແມ່ນ.
ที่นี่เลย แล้วพระเจ้าองค์แสนนี่อยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ເຈົ້າ.
อ๋อ แล้วนี่คือทางขึ้น
ທາງຂຶ້ນ.
ก่อนหน้านี้นี่เรียกว่าเป็นถ้ำหรือเปล่า
ถ้ຳ.
เป็นถ้ำ
ถ้ຳ.
อ๋อ วัดพระเจ้าองค์แสนนี่มีมานานแล้วยังฮะ
ມານານແລ້ວ ຫຼາຍຮ້ອຍປີແລ້ວ ຕາມເບິ່ງພະເຈົ້າອົງແສນນີ້ອາດຈະຢູ່ທົ່ງນານີ້ ຢູ່ປ່າຫຍ້າຄາ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວເນາະ ທັງເຖົ້າທັງແກ່ ທັງອຳນາດການປົກຄອງ ແລ້ວໄດ້ມາໃສ່ຂັນວິມົນ ແຕ່ງຂັນຫ້າຂັນແປດ ນິມົນເມືອຢູ່ຖ້ຳຜາບຸນ. ຖ້ຳຜາບຸນບ້ານນາເຕີພຸ້ນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວກໍຕື່ນມາເບິ່ງແລ້ວບໍ່ເຫັນບາດນີ້ ບໍ່ເຫັນ ມາເບິ່ງບ່ອນເກົ່າພີ້ ຢູ່ບ່ອນເກົ່າ. ໂອ້ ບໍ່ມັກຢູ່ວ່າຢູ່ຖ້ຳຜາບຸນພຸ້ນ ແຕ່ງຂັນວິມົນອີກ ຂັນຫ້າຂັນແປດອີກ ແຫຼະຢາກຢູ່ໃສ ແຕ່ຢູ່ໃນຫຼຸມນີ້ແຫຼະ ແມ່ນຄວາມປອດໄພບໍ່ມີ ເພາະວ່າມີຫຍ້າມີຄາ ແລະຢ້ານໄຟໄໝ້ໄຟຫຼົ່ນ ແລະໃຫ້ເລືອກຢູ່ບາດນີ້ ຢາກຢູ່ໃສກໍຕາມ ແຕ່ບໍ່ໃຫ້ຢູ່ນີ້ ແຕ່ງຂັນວິມົນ ແລະມາຫາອີກບາດນີ້ ແລະບໍ່ເຫັນຢູ່ໃນທົ່ງນານະ. ແຕ່ກ່ອນມັນເປັນດົງ ມັນເປັນປ່າຫຍ້າຄາ.
ຫຼັງຈາກນັ້ນແຫຼະ ເຂົາ ດຽວນີ້ແຫຼະເຂົາເຮັດນາໃສ່ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນເປັນປ່າຫຍ້າຄາ ແນ່ນອນແຫຼະ ມາເບິ່ງຢູ່ປ່າຫຍ້າຄາຫັ້ນບໍ່ເຫັນ ຈັ່ງໄດ້ຂຶ້ນມາເບິ່ງຢູ່ຖ້ຳນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ນີ້
มาอยู่นี่
ໂດຍ ຂຶ້ນມາ ເພິ່ນສະເດັດຂຶ້ນມາເອງ ບໍ່ໄດ້ວ່າຄົນຫາມຂຶ້ນມາຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນມາຢູ່ເອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ມາປົກປັກຮັກສາ ຈັ່ງໄດ້ມາດູແລເບິ່ງແຍງ ຄຸ້ມຄອງຢູ່ໃນນີ້ເລີຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ. ຫຼັງຈົນມາເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ຈະໄດ້ສັກກາລະບູຊາ. ແຕ່ກ່ອນກໍເປັນປ່າເປັນດົງໝົດ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄົນມາ ມີແຕ່ຊາວບ້ານບໍ ແລ້ວກໍຄົນທ້ອງຖິ່ນນີ້ເປັນຜູ້ມາສັກກາລະບູຊານັ້ນ. ແລ້ວກໍເທົ່າມາເຖິງປັດຈຸບັນນີ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນຈຶ່ງໄດ້ເປີດກວ້າງ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ມາສັກກາລະບູຊາ
ให้คนข้างนอกเข้ามาได้
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
อย่างพระเจ้าองค์แสนเนี่ย ผมได้ยินมาจากที่นครหลวงเวียงจันทน์เองก็ดี หรือที่ไหนเองก็ดี ก็จะมีพระเจ้าองค์ตื้อ
ເຈົ້າ
พระเจ้าองค์แสน
ເຈົ້າ.
นั่นคือเป็นพระพุทธรูป
ເຈົ້າ.
นะ ที่เป็นชื่อของพระเจ้าองค์แสน
ເຈົ້າ.
แล้วทำไมถึงได้ อย่างเมื่อกี้ท่านบอกว่าสมัยสงคราม
ແມ່ນ.
ก็จะเห็นไปเจอ
ແມ່ນ.
พระพุทธรูปพระเจ้าองค์แสนเนี่ยอยู่ในทุ่งนา
ທົ່ງຫຍ້າ
ทุ่งหญ้า ซึ่งเราเจอโดยบังเอิญ
ແມ່ນ.
พยายามที่จะเอาขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขึ้นบ่ได้
ແມ່ນ.
ก็เลยอัญเชิญพระเจ้าขึ้นมา
ເຊີນ.
โดยที่ว่าอยากจะอยู่ที่ไหน
ແມ່ນ.
ก็เลยท่านอยากอยู่ที่นี่
ແມ່ນ.
ก็มาเจอท่านแต่อยู่บนนี้
ໂດຍ.
นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าเป็น เรียกว่ามหัศจรรย์
ແມ່ນແຫຼະ.
อ๋อ ของคนในหมู่บ้านที่จริงๆ แล้วอยากจะเชิญท่านขึ้นมา
ເຈົ້າ.
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าอย่างนี้จะถามว่าคนส่วนใหญ่ที่มาที่นี่เนี่ยเป็นคนจากพื้นที่หรือคนจากแขวงอื่นๆ ครับ
ແຂວງອື່ນໆກໍມາ.
มา อ๋อ แขวงอื่นๆ ก็มา
ແຕ່ວຽງຈັນ ແລ້ວກໍຄຳມ່ວນ ບໍລິຄຳໄຊ ສະຫວັນນະເຂດ ມາຮອດຈຳປາສັກ ມາສັກກາລະບູຊາຢູ່ນີ້. ເຈົ້າ.
เราก็เห็นคนมาเข้ามาเรื่อยๆ เลยนะ เราเข้าไปกันเลยไหม
ໄດ້.
ได้
ໄດ້ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
แล้วถ้าเกิดว่ามาที่นี่ เขาเจ้ามาขออะไรกันครับ
ສ່ວນຫຼາຍກໍມາອັນສິ່ງທີ່ສັກສິດເນາະ ໜຶ່ງມາບໍ່ ອັນໄປທອກໄປທາງ ຢ້ານມີອຸບັດຕິເຫດ ບໍ່ໃຫ້ເກີດຂຶ້ນ ແລ້ວກໍມາຂໍນຳເພິ່ນໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ. ອັນສອງມາ ຖ້າບໍ່ມີລູກບໍ່ມີເຕົ້າ ອາດຈະມາຂໍນຳເພິ່ນໄດ້ ເອົາເປັນພັນລະຍາຜົວເມຍ 6 ປີ 7 ປີບໍ່ມີລູກ ແລ້ວມາຂໍນຳເພິ່ນໄດ້ຫຼາຍຄົນ ລ່ຳລວຍກໍມີເນາະ. ຂໍເລກຂໍເບີບໍ່ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ຊິອັນນັ້ນ. ມາບູຊົມບູຊາ ຂໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ອ້າຍນ້ອງມາຢ້ຽມມາຢາມທາງຝັ່ງໄທ ນັ້ນແຫຼະກະຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຕະຫຼອດປອດໄພທັງໄປທັງກັບ. ຂໍໃຫ້ຄຸນພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານປົກເກົ້າງາມຫູ ສາທຸ.
โอ้นี่เห็นแบบว่าไม่ใช่องค์เล็กๆน้อยๆนะองค์ใหญ่นะ
แม่น แนวนี้แต่มื้อใด แต่ก่อนนั้น แต่ตอน มือเบื้องต้นก็เป็นสีอยู่ในแขนมันเพาะนะ สีดำแบบนั้น อันนี้เนี่ยหลังจากเพิ่นมาปกปักรักษาแล้วนอนโอ้ย อยากเป็นสีคำแล้วก็ได้แต่งขันห้าขันแปดมาคารวะ แล้วนอนอย่างทาสีไม้อันนี้นะสีเดิมเพิ่นแท้ก็คือในแขนนั้นเจ้า
อ๋อในแขนนั้นที่เป็นปูนเนาะ
เจ้า
อ๋อ องค์เดิมเนี่ยเป็นปูน
เจ้า
เป็นสีปูนแล้วก็เราก็ทาสีใหม่
อันนี้มันเป็นทาสีไม้ แล้วก็ซ้อกันเถียงกันชาวบ้านเนาะย้อนกะไทบ้านนี่ก็บ่ได้นั่นดอก ตู้หาว่าโอ้จังสันจังสีว่าโอ้มา โปแปงบ่ยักยอกอัน ของเพิ่นน่ะนะ แล้วมันขวะบัดนี้ ขวะให้เบิ่งว่ายังเป็นสีเดิมอยู่ยังบ่มีคนเอาไป คือสิแม่นคันแนวนั้นตามเบิ่งนะความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นนะ จะได้เพาะออกอยู่ในแขนนะสีเดิมเพิ่นแท้ๆนะ แต่ก่อนมาอันสีเหลืองอันนี้นั้นทาไม้ซื่อๆทาโอบซื่อๆแต่ว่าสีของเพิ่นแท้ก็คือในแขนนั่นแหละ อย่างนั้นนะดำเป็นสีดำ
ถ้าเป็นทาสีนี่ก็เหมือนช่วยปกป้องปูน
แม่น
เนาะไม่ให้แบบว่ากระเทาะออกมา
แม่นนะ แล้วก็มันมีตำนานของประวัติของเพิ่นนะแต่ว่าข้าพเจ้าเองก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าหนังปีนาไปพีแล้วก็มันมีเมืองทุยของ เผ่าบลูเนาะทั้งพวก เมืองทุยแต่เก่าของประวัติเด้และเพิ่นนี่นะอาจจะได้ไปคุ้มครองอยู่พุ้น คุ้มครองอยู่เมืองทุยพุ้น และเลยอยู่แต่พีและคอยเบิ่งแต่ซื้อ แต่ว่าให้มันแล้ว กาดจากเกิดมาเป็นเชือกเท้าลาวกวาดเลยยกเลิกบาดนี้ เมืองทุยก็ ฮ้างบาดนี้นะ ยุบนางลาวธาตุนางลาวเพิ่นอยู่พุ่นเด้ ตัวนี้หันธาตุนางลาวตัวนี้นะมันเป็นธาตุงาช้างตัวเว้าแท้จริงของประวัตินะ มันเป็นธาตุงาช้าง ธาตุผู้ช้างแต่ธาตุนี่แท้ๆแล้วมันอยู่แต่พุ่น อยู่เมืองทุยพุ่น คือในนั้น ผู้นี้มันเป็นผู้คุ้มครองอยู่พุ่น ตาม อันเฒ่าแก่พ่อแม่ว่าสู่ฟัง เมืองต้น
แล้วก็วันสมโภชของพระเจ้าองค์แสนที่นี่นี่ เดือนอะไรฮะ
เดือน
วันฉลอง
วันฉลองก็คือปีใหม่ลาว
ปีใหม่ลาว
เจ้า
ปีใหม่ลาวก็มาทำบุญ
ปีใหม่ลาวมาทำบุญหดสงต่างๆแม่นปีใหม่ลาว
ปีใหม่ลาว
แม่น
โอ้ถ้าปีใหม่ลาวคนก็หลายเลย
โอ้ยบ่ให้เว้าเลย
<laughs> ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าองค์แสนนะ คนก็แห่กันมาเต็มเลย
แม่นแหละ เห็นมาแท้ก็ว่าคนนะ
อ๋อ มาจากไทยก็หลาย
แม่นแหละ
อ๋อ
แม่นลงเฟซลงไลน์
โอ้
เห็นแหละ
เจ้า
โดย
เห็นแหละ
ค่อยติดตาม
โอ้ ขอบใจหลายๆ
ติดตามเบิ่งแต่
ตรงเนี้ย ปังๆ ปังๆ ดังๆ
ນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ, ນີ້ກໍຄືປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງວັດພະເຈົ້າອົງແສນ ບ້ານນາເຕີເນາະ ສະຫວັນນະເຂດ, ຊຶ່ງຢູ່ຫ່າງໄກຈາກບ້ານສາວອນຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ, ນັ່ງລົດກໍຫຼາຍຊົ່ວໂມງເນາະ, ໄກຫັ້ນແຫຼະທຸกຄົນເນາະ. ນັ່ງລົດກໍຈະປະມານເປັນມື້ພຸ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ສາວອນກໍແບບວ່າບໍ່ເຄີຍຮູ້ເນາະ ປະຫວັດຄວາມເປັນມາເນາະ, ເພາະວ່າບ້ານກໍຢູ່ໄກແດ່ເນາະ, ສາວອນກໍບໍ່ໄດ້ໄປຮູ້ປະຫວັດອີ່ຫຍັງປານນັ້ນຫັ້ນນະເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍໄດ້ມາຮູ້ໃນຄລິບນີ້ພ້ອມໆກັນກັບສາວອນເນາະ. ນີ້ກໍຄືເປັນເລື່ອງເລົ່າປະຫວັດກັນມາ ສືບທອດຕໍ່ກັນມານັ້ນເອງ ຕາມຄລິບເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ, ສາວອນກໍຂໍອະນຸຍາດເນາະ ຂໍຝາກຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ແດ່ເດີທຸກຄົນ, ສາວອນ Channel 2 ເນາະທຸກຄົນ. ເນື່ອງຈາກສາວອນກໍມີອີກໜຶ່ງຊ່ອງເນາະ ກໍຄືສາວອນ Channel ເນາະ, ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງນ້ອຍໆນີ້ໃຫ້ສາວອນແດ່ເດີທຸກຄົນ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າຢາກຊັບພອດສາວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວອນໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ, ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ບາຍບາຍ.